อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหล่ามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อครับผมก็มาพบกันเนาะในวันที่ 25 นะครับกุมภาพันธ์ตรงกับวันศุกร์นั่นเองนะครับผมก็เหลือเวลาอีก 4 วันเท่านั้นสลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วนะฮะทำการบ้านให้ดีๆเด้อนะครับทุกท่านขอให้สอบผ่านปังๆในงวดหน้านะครับผมในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับสมาชิกทางช่องได้รับชมกันนะฮะในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของรัฐบาลไทยเจ้ฟองเบียร์เป็นของแท้ 100% เลยนะครับเลขวิ่งบนล่างแอดคนโคราชรักไก่ชนเนาะที่เป็นรูปปั่นจักรยานนะครับ บนมาตัวแอดระเด่นนะครับอาจารย์คำนวณแล้วก็จะมีข้อมูลของอาจารย์เด่นแม่นขั้นเทพกันอีกด้วยนะครับเอาละ นะฮะก็มาเริ่มที่ข้อมูลแรกกันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่นิตยสารลุงเสริมนะครับผมซึ่งวันที่ผ่านมาแอดก็ไม่ทราบว่าเข้าไหมนะฮะแต่ก็มาในงวดใหม่นี้เนาะเห็นข้อมูลมาก็จะนำมาแบ่งปันให้นะครับ วันที่ 1 มีนาคม 65 นะครับสูตรแรกที่เป็นเด่นบนให้มาที่ 7 แล้วก็ 6 2 ตัวมา 1 ตัวล้านเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนใบนี้นะฮะก็เป็นเด่นบนเหมือนกันเป็นสูตรที่2เนาะก็ให้มาที่ 1 แล้วก็2นะฮะคู่จับคู่บนละชุดจับคู่บนนะครับมี 6 1 7 1 8 1 6 2 7 2 และก็ 82 จากนะฮะ ลุงเสริมหรืออาจารย์เพชรไพรินนะครับส่วนใบนี้อีกสูตรหนึ่งเนาะจะเป็นสูตรเด่นล่างนะฮะ2ตัวมา 1 ตัว 100% นะครับก็จะมี 7 แล้วก็ 3 รับประกันคุณภาพ 100% ว่างั้นเนาะจากลุงเสริมนะฮะทั้ง 3 ใบนี้ก็ถ้าใครติดตามอยู่รับเอาไว้เลยขอขอบพระคุณข้อมูลจากลุงเสริมด้วยนะครับ ต่อไปก็มาต่อที่อาจารย์คมนะฮะชุดนี้เป็นชุดคัดพิเศษล่างเน้นๆอัดหนักๆนะฮะก็ ให้ไปเลยคือ 59 และก็ 79 นะครับผมในงวดนี้นะฮะวันที่ 1 มีนาคม 65 อัดหนักๆล่างไปที่ 59 และก็ 79 ไปเลยนะครับผมใบนี้เนาะถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบก็เซฟไป เซฟไปดูก่อนนะครับส่วนใบนี้ก็เป็นเลขชุดจับจากเลขตารางอาจารย์คมเนาะนะฮะก็มีทั้งหมด 42 ชุดด้วยกันนะฮะทั้งหมด 42 ชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่ 132 จนถึง 967 นะครับที่เป็นชุดที่จับจากเลขตารางอาจารย์คมนะฮะจากคลิปที่ผ่านมานี้นะครับผม ทั้งหมด 42 ชุดด้วยกันนะฮะซึ่งชุดวงกลมสีแดงไว้จะเป็นชุดที่ตัดด้วยแต้มนั่นเองนะครับผมจากอาจารย์คมในงวดนี้ 1 มีนาคม 65 ใครที่ติดตามอยู่รับเอาไว้เลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์คมด้วยนะครับต่อไปก็มาดูที่ข้อมูลจากข้าวปั้นนะฮะเป็นชุด คู่โต๊ด3ตัวบนนะครับผมงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่ 1 มีนาคม 65 นะฮะซึ่งเจ้านี้ก็เป็นที่โด่งดังมาหลายปีก่อนนะฮะ งวดหน้าจะปังต่อไหมติดตามกันเด้อ นะฮะตั้งแต่ 900 จนถึง 939 ให้มาตามนี้เลยนะฮะตั้งแต่ 900 จนถึง 939 ใครที่ติดตามอยู่รับเอาไว้เลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากข้าวปั้นชุดคู่โต๊ด3ตัวบนนะครับ ต่อไปก็มาดูที่ข้อมูลของเว็บคนรักงูอีกแล้วนะครับทุกท่านซึ่ง เว็บคนรักงูนี้ออกมาแล้วเนี่ยหลายใบเลยนะฮะไม่รู้ว่าจะตามชุดไหนเนาะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการเสพข้อมูลด้วยนะครับถ้าใครชอบชุดไหนก็ค่อยตามนั่นเองนะครับผมซึ่งใบนี้เป็นชุดเดิมพันรวยนะครับไม่เห็นงวดที่ผ่านมานะฮะมาในงวดใหม่ก็จะนำมาแบ่งปันให้เนาะนะครับผมเพราะว่าได้มาอีกใบหนึ่งชุดนี้นะครับชุดเดิมพันรวยนะครับ งวดนี้มี 6 2 6 3 6 5 6 9 1 3 1 1 3 4 3 7 3 และก็ 93 จากเว็บคนรักงูนะฮะส่วนใบนี้จะเป็นชุดสรุปนะฮะ2ตัวท้ายนะครับผมหรือว่า2ตัวบนล่างเนาะมีเลขเด่นคือ3ตัวเดียวนะครับผม แล้วก็จะมี 53 83 38 93 39 ซึ่ง3ใบนี้ซึ่ง3ชุดนี้เป็นเลขดังทั้งหมดเลยนะฮะก็ไม่แน่เนาะนะฮะอาจจะอั้นแล้วก็ได้นะครับจากเว็บคนรักงูใครที่ชื่นชอบรับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บคนรักงูนะครับชอบชุดไหนก็ค่อยตามเด้อนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของสรุปล่างนะฮะจากแอดนันนั่นเอง นะครับซึ่งแอดนันนี้นะฮะ งวดที่ผ่านมาไม่เข้าเด้อมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่ 1 มีนาคม 65 นะครับเลขวิ่งบนเลขวิ่งล่างให้มาที่ 0 ตัวเดียวในงวดนี้ชุดจับคู่มี 20 40 50 80 90 แล้วก็ 30 อัดหนักหนักไปที่ 80 ตัวเดียวเม็ดเดียวในงวดนี้นะครับผมใครที่ติดตามอยู่ของแอดนันรับเอาไว้เลยขอขอบพระคุณข้อมูลจากแอดนันด้วยนะครับผม มาต่อเลยกับข้อมูลของแอดมาน้อยคอยรักนะครับผมซึ่งแอดมาน้อยนี้งวดที่ผ่านมาก็หลุดเช่นกันนะครับมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าเนาะวันที่ 1 มีนาคม 65 นะครับผมชุด 3 ตัวบนทั้งหมดนะครับ4 ชุดเน้นๆในงวดนี้นะฮะก็มี 6 7 4 6 7 5 6 8 4 แล้วก็ 685 นะฮะเน้นๆเลย 4 หาง ส่วนใบนี้เป็นชุดสรุปนะครับ2ตัวบนชุดเน้นมี 8448 แล้วก็ 8558 เนาะชุดรองก็จะมี 7447 แล้วก็ 7557 นั่นเองนะครับเป็นของสรุปบนแอดมาน้อยคอยรักนะครับส่วนใบนี้เป็นชุดล่างเนาะ ก็จะมีชุดเน้นคือ 29 นะครับ 49 ชุดรอง 20 และ 40 จากมาน้อยคอยรักนะฮะใครที่ติดตามอยู่รับเอาไว้เลยขอขอบพระคุณข้อมูลจากมาน้อยคอยรักนะครับขอให้เฮงๆปังๆต่อเด้อนะครับสำหรับข้อมูลต่อไปเนาะก็จะมาดูที่ เหรียญบาทรูปครุฑนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้ามาแล้วเนี่ย 2-3 งวดได้เลยนะครับมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าเนาะวันที่ 1 มีนาคม 65 ชุด 3 ตัวบนทั้งหมด 3 หางก็จะมี 486 054 แล้วก็ 603 นะครับผม แล้วก็จะมีชุด 2 ตัวบนล่างทั้งหมดก็ 4 หางเนาะคือ 36 30 86 แล้วก็ 40 นะฮะจากเหรียญบาทรูปครุฑนะฮะใครที่ติดตามอยู่นะฮะก็แคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเหรียญบาทรูปครุฑนะครับผมต่อไปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของอาจารย์9มา 2 คู่ในแถวเดียวกันนะครับผมซึ่งวันที่ผ่านมาก็ sorry เนาะหรือว่าไม่เข้านั่นเองนะครับผมมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าวันที่ 1 มีนาคม 65 ทั้งหมด 25 ชุดยังคงตามสูตรเด้อนะฮะตั้งแต่นะครับ19 จนถึง 73 นะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่รอผลนั่นเองนะครับผมก็สูตรเก่าโละทิ้งนะฮะก็มาใช้สูตรใหม่เป็นสูตร คู่โต๊ดเหมือนเดิมนะครับ ทั้งหมด 25 ชุดเหมือนเดิมเด้อนะครับตั้งแต่ 19 จนถึง 73 นะครับผมเริ่มงวดใหม่พร้อมกับสูตรใหม่ด้วยนะฮะจากอาจารย์ก้าวใครที่ติดตามอยู่เนาะก็รับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ก้าวด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปก็จะมาดูที่ข้อมูลของสรุปบนล่างแอดสายฟ้านะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมานี้นะฮะก็แจ็คพอตแตกนะครับเข้า 759 เป็นชุด 3 ตัวโต๊ดบนเลยเด้อนะครับเอาละมาในงวดใหม่นี้นะครับวันที่ 1 มีนาคม 65 นะครับผมมีชุด 3 ตัวบนทั้งหมด 4 หางเนาะคือ 463 465 096 แล้วก็ 967 นะครับชุดล่างมี 49 59 นะครับ 09 แล้วก็ 39 จากแอดสายฟ้าใครที่ชื่นชอบเนาะ รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสายฟ้านะครับ สำหรับชุดนี้ก็จะมาต่อที่ข้อมูลของรัฐบาลไทยอาจารย์คำนวณนะครับซึ่งแอดคำนวณนี้งวดที่ผ่านมานะครับแจ็คพอตแตกเหมือนกัน เข้าไปที่ 75 นะครับแต่เป็นชุดรองเนาะ75 เป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่างนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่ 1 มีนาคม 65 เลขเด่นฟันไปที่ 8 แล้วก็ 5 ฟาดเน้นๆเลย 85 นะครับผม 56 87 แล้วก็ 51 นะครับผมชุดรองคือ 86 57 แล้วก็ 81 นั่นเองนะครับผม ชุด 3 ตัวบนมี 816 นะครับ 517 แล้วก็ 6 แล้วก็ 067 นะครับผม 3 หางด้วยกันชุด 3 ตัวบนจากอาจารย์คำนวณนะครับใครที่ติดตามอยู่รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลด้วยจากอาจารย์คำนวณนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลของตัวเดียวนะครับหรือบน 2 ตัวมา 1 ตัวจากแอดระเด่นนะครับซึ่งว่าที่ผ่านมา ก็เข้าเต็มๆไปที่ 7 นะครับหลักหน่วยของ 3 ตัวบน ออกมาที่บนก็คือ 5 9 7 นั่นเองงวดใหม่ล่าสุดวันที่ 1 มีนาคม 65 นะครับมีเลขวิ่งบน 2 ตัวนะครับก็คือ 0 แล้วก็ 1 นะครับผม 0 แล้วก็ 1 เนาะนะครับใครที่ติดตามอยู่นะฮะแอดระเด่นจัดให้แล้ววิ่งบน 2 ตัวมา 1 ตัวขอขอบคุณข้อมูลจากแอดระเด่นด้วยนะครับ ต่อไปก็จะมาดูที่ข้อมูลของเด่นบนไม่ปักหลักอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ งวดที่ผ่านมานี้ก็หลุดเนาะนะครับมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้านะครับขอให้เฮงๆปังๆเด้อวันที่1มีนาคม65นะครับเลขเด่นบนก็คือ9 0แล้วก็2นั่นเองนะครับผมเป็นข้อมูลของอาจารย์เอกสิทธิ์ใครที่ติดตามอยู่ก็รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปก็จะมาดูที่อาจารย์เด่นแม่นขั้นเทพนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมานี้เข้าทั้งเลขวิ่งและเข้าทั้งชุดจับคู่เลยนะครับคือไปที่เลขวิ่ง5ทั้งบนทั้งล่างและก็นอกจากนี้ชุดจับเด่นนะครับก็เข้าไปที่57เป็นตัวกลับของ2ตัว เป็นชุดล่างตรงๆคือ57นั่นเองนะครับผมเอาละงวดใหม่นี้ ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันที่1มีนาคม65นะครับเลขเด่น หรือเลขวิ่งก็จะเป็น3 8แล้วก็5 5มาอีกแล้วนะครับทุกท่านจะมาต่อไหมติดตามกันนะครับแล้วก็จะมีชุดจับคู่จากเลขเด่นทั้ง3ตัวนี้นะครับเด่น3ก็จะมี3 1 3 2 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9เด่น6จะมี8เด่น8ก็จะมี80 81 82 83 84 85 86 87 89นะครับ เด่น5ก็จะมี50 51 52 53 54 65นะครับ67 58แล้วก็59จากอาจารย์เด่นนะครับชุดจับบินชุดเต็มนะครับผมแม่นขั้นเทพเนาะส่วนใบนี้ก็จะเป็นชุดสรุปบนล่างนะครับก็จะมีชุด3ตัวบน3ชุดเนาะ785 375แล้วก็738นะครับผม ส่วนชุด2ตัวบนล่างคือ38 76 85 36 75แล้วก็86นะครับผมจากอาจารย์เด่นแม่นขั้นเทพจัดให้แล้วในงวดนี้แอดจะจัดให้อยู่ในหน้าเดียวกันเนาะนะครับสมาชิกก็ลองแคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายดูได้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เด่นแม่นขั้นเทพนะครับแล้วก็ข้อมูลต่อไปเราก็จะมาดูที่เลขวิ่งคนโคราชนั่นเองนะครับผมซึ่งว่าที่ผ่านมานี้ เข้าไปที่5นะครับทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อนะครับ5หลักร้อยและ5หลัก10ล่างนะครับมาดูงวดใหม่กันเนาะ ให้มาแล้วเด้อนะครับวันที่1มีนาคม65เลขวิ่งบนล่างรูปแบบปั่นจักรยานคือ3แล้วก็4นะครับเลขวิ่งบนล่างแบบไม่ปักหลักนะครับใครที่ติดตามอยู่นะฮะก็ สำหรับนักวิ่งนะครับ ตอบโจทย์เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งรูปแบบปั่นจักรยานแอดคนโคราชรักไก่ชนด้วยนะครับผม สำหรับข้อมูลต่อไปเป็นของเจ๊ฟองเบียร์รัฐบาลไทยของแท้ 100% นะครับซึ่งวันที่ผ่านมาถ้าใครเป็นสายวิ่งนะฮะวิ่งอัดหนักๆไปที่ 5 ทั้งบนทั้งล่างก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับหรือถ้าใครตัดเล่นจาก 758 นะครับนี้ก็ให้เข้าไปที่ 7557 ล่างล่างเลยเนาะนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่ 1 มีนาคม 65 เจ๊ฟองเบียร์ให้มาแล้วเด้อนะครับก็จะมีเลขวิ่งนะครับ คือ 3 ตัวเดียวเน้นๆแน่นอนว่านะฮะ3มาแรงในงวดนี้เลยนะครับ ชุดจับคู่ 2 ตัวบนล่างมี 34 38 แล้วก็ 39 35 นะครับเม็ดเดียวคือ 35 นะครับชุด 3 ตัวบนคือ 735 อัดหนักๆเม็ดเดียวเหมือนกันนะฮะซึ่งแน่นอนเลยนะครับว่า 38 และก็ 39 และ 35 นี้ อั้นนะฮะอั้นแล้วนะครับทุกท่านนะถ้าใครซื้อทันนะฮะก็รีบซื้อเลยนะครับทุกท่านก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก รัฐบาลไทยเจ๊ฟองเบียร์ด้วยนะครับ หลายท่านก็อาจจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะฮะก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะขอขอบคุณ ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดตลอดเนาะขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอให้เฮงๆปังๆรับทรัพย์ตลอดทั้งปี 65 เลยเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม